มาดูกันนะครับตอนนี้ด้านหลังก็ติดตั้งเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับหน้าตาก็จะอยู่ในรถแล้วเป็นประมาณแบบนี้เนอะ สิ่งที่ต่างนะครับช็อคอัพเดิมกับสตรัทเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า1ตรงเนี้ย มันมีเกลียวแล้วมันปรับสูงต่ำ ในเรื่องของความยาวของตัวกระบอกได้ ส่วนรถจะสูงจะต่ำจะเตี้ยอยู่ที่ชุดสปริงตรงนี้นะฮะถ้วยตัวนี้ก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้การปรับความหนืดปรับที่หัวโช้คบริเวณนี้ครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาก็หนืดขึ้นแน่นขึ้นเรื่อยๆถ้าเกิดว่าหมุนทวนเข็มนาฬิกาก็ เขาเรียกว่า นิ่มขึ้น นะครับยืดตัวเร็วขึ้นแล้วกันเอาตามนี้ นะฮะตอนนี้ก็ทีมงานจัดการเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งเป็นไงข้างซ้ายเหมือนกันแหละข้างขวาก็เหมือนกันเหมือนกับข้างซ้ายเลยไปดูกัน อ่ะด้านขวาตอนนี้ช่างกี้กำลัง ดูตำแหน่งการปรับให้ถูกต้องนะครับนี่ เหมือนกันนะครับ นะได้แล้วอันนี้เซตไว้ ค่อนข้างเตี้ยเลยนะเนี่ยช่างมอสเซตให้เนี่ยค่อนข้างเตี้ยเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูครับว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงก็เรียบร้อยนะฮะติดตั้งชุดสตรัทเรียบร้อยตอนนี้ก็เอามาตั้งศูนย์นะครับที่ร้านเฟื่องฟูยางยนต์เนอะจัดทรงก็ประมาณตามที่เห็นเลยนะฮะนี่ ขออนุญาตถ่ายไปก่อนนะฮะ วันนี้เสร็จมืดนิดนึงนะ ความสูงตอนนี้ก็ข้างหน้าประมาณ นี่3 นิ้วอ่ะตี3 นิ้วไม่มีคนนะครับ แล้วก็ด้านหลัง ก็ประมาณนี่เกือบ4 นิ้วเกือบ4 นิ้วนะครับ วันนี้ได้ลองนั่งกันเต็มๆด้านหลังนะฮะนั่งขึ้นไปประมาณ น้ำหนักประมาณ400 โลได้ข้างหลังนี่ จะเหลือประมาณ2 นิ้วสอดแล้วพอกระแทกก็เหลือประมาณ1 นิ้วก็ยังไม่ติดนะก็ยังโอเคเดี๋ยวไปดูกันนิดหนึ่งข้างล่าง นี่ครับอันนี้ก็เป็นด้านหลังเนอะดูกันชัดๆยังโหลดได้เยอะนะครับ นะนี่ ตัวสปริงก็จะอยู่แยกกับตัวช็อคอัพนะครับ ความสูงนี่กำลังหล่อเลย เห็นนะ kick sensor ประตูเปิดประตูเปิดเข้าไปนี้เป็น kick sensor เมื่อกี้ทำงาน ตัวปรับหนืดก็อยู่ด้านในนะครับปรับบริเวณหัวโช้คด้านบนได้เลยนะฮะ หมุนตามเข็มนาฬิกาก็จะหนืดกว่าเดิมนะครับหมุนทวนเข็มนาฬิกาก็จะนิ่มกว่าเดิมก็แนะนำปรับไปใช้ไป นะครับเดี๋ยวจะได้ feeling ที่ถูกใจแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องปรับนิ่มเสมอไปแล้วถึงจะนั่งดีนะครับบางทีปรับแข็ง พอดีกับการทำงานของสปริงก็จะนั่งออกมาแล้วสบายเหมือนกันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวรอตั้งศูนย์เสร็จนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน ก็สวัสดีนะฮะขออนุญาตเจ้าของรถเรียบร้อยแล้วขับไปถ่ายไปคุยไปแล้วกันเพิ่งจะออกจากร้าน เฟื่องฟูยางยนต์ ตอนนี้ CX-8 ครับนะฮะ K2 ก็ ปรับความแข็งด้านหน้าไว้อยู่ที่ 23 แล้วกันด้านหลัง 21 นี่ คันนี้เป็นล้อ 20 นะครับ ยาง 255 45 20 ถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายข้างหน้านี่ครับ
ใช่
นานๆลูกค้า ผมจะสัมภาษณ์ลูกค้าทีหมายถึงว่าถ่ายทีลูกค้าขับนะ ต้องบอกว่าคันนี้ ความรู้สึกผมนั่ง รถไม่โคลงเคงตั้งแต่แรกอยู่แล้วเบรกก็ดีเร่งก็ต่าง เดี๋ยวลองให้ลูกค้าขับดูครับเดี๋ยวค่อยคอมเมนต์ ตามเส้นไปได้เลยฮะยาวไปเลย ดูสะพานนี้นะครับ
อืม
<laughs> ตอนนี้ผมรู้เลยลูกค้าเบรกเหมือนตอนโช้คเดิมอะ
ใช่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 
ไม่ขึ้น ตั้งแต่เข้าโค้งแล้วไม่กล้าเข้าด้วยเนี่ยเป็นเบรก
เออ
step เดิมหมดเลยจำ feeling เดิมๆของรถไว้แล้วตอนนี้พอมาขับกลายเป็นขับคันนี้แล้วเหมือนเขาเรียกอะไรนะไม่กล้าเข้าโค้งเหมือนว่าความรู้สึกคนน่ะคือนั่งเอ๊ะทำไมเขาไปเบรกเข้าได้ <laughs> ไฟแดงนี้ก็ตรงยาวครับแต่ว่ามันจะ ตรงนี้เดี๋ยวรอนิดนึงข้างหน้า ตรงนี้ก็จะเป็นในราม2เนอะด้านหลังฝาท่อ นี่ครับตกหมดอะฝาท่อ ลมยางลูกค้าเติม40ครับคันนี้ แจ้งไว้ก่อน ไม่ได้เติมแบบนิ่มมาก ก็อย่างที่เคยแนะนำกันไปนะครับชุดสตรัท ใช้ไปช่วงแรกๆเดี๋ยวพอพ้นสัก1,000 โลอะไรเงี้ยก็ลองดู feeling ถ้ามันไม่ได้ก็มาปรับมาเซตกันหรือลูกค้าจะลองปรับเล่นเองความหนืดก็ทำได้เลยเดี๋ยวเราจะออกแตกซ้ายได้ครับข้างหน้ามันจะตรงเลนขวามันจะเลี้ยวขวา ผมบอกเลยครับเปลี่ยนสตรัทไปเนี่ยความรู้สึกของพวงมาลัยมันจะคล่องตัวขึ้นอีกหมายถึงว่า เวลาเราหักพวงมาลัยแล้วเราก็กล้าที่เราจะหักนะครับ
ใช่มันคมเนาะ
มันคมขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่รู้สึกว่ามันคมขึ้น ตรงนะครับ
ตรงอย่างเดียวเลยครับ เราจะดูข้างหน้าข้างหน้านี่นะฝาท่อเยอะอารมณ์แบบคนในเมืองเลย แบบถ้าต้องมีฝาท่อ
โอเคนะ
คือต้องเรียกว่าช็อตนี้เนี่ยเราจะรอลุ้นผลกันอีกทีครับว่า แม่บ้านจะรู้หรือเปล่า <laughs> ผมว่าไม่นะ เขาอาจจะรู้นะแต่เขาอาจจะแบบไปทำอะไรหรือเปล่านั่งดีกว่าเดิม
ประมาณนั้นก็เลยไม่บ่นไง
ก็เลยจะไม่บ่นละเพราะว่ามันดีกว่าเดิม นะครับเพราะตอนนี้ตั้งแต่ติดตั้งมาถึงตรงนี้ก็ ผมว่าน่าจะวิ่งประมาณ20โล เกือบเกือบ10นิดๆ ผมว่า CX-8 2.5 ไม่อืดนะครับโดยความเห็นส่วนตัวนะ ทั้งที่วันนี้ได้ลองขับเองแล้วก็ มานั่งโดยสารผมว่า ก็พอแล้วอะไม่ได้ขนาดเป็นคนนั่งก็รู้สึกว่ารถมันก็คล่องตัว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครคิดว่ากังวลเกี่ยวกับดีเซลก็มอง 2.5 ได้
มันเงียบดีนะครับ
เงียบกว่าเดิมไหมครับ
ใช่นี่มันยังตุ้งตั้งตุ้งตั้ง เนี่ยถ้าเกิดของเดิมมันจะต้องมีละ
เนี่ย
มันจะต้องตุ้มตั้มตุ้มตั้มขึ้นมาละ
อย่างไอ้ตุ้งตั้งที่ลูกค้าบอกครับในรถส่วนใหญ่ที่ผมเจอมาจากประสบการณ์ผมว่ามันมาจากการเคลื่อนตัวแบบเร็วของสปริง มันเลยมี
ใช่
เหมือนสะท้อนขึ้นมาครับนะครับมันเป็นแทบจะทุกรุ่นเลย คือถ้าเกิดมีการแบบขึ้นสุดลงสุดเร็วๆอย่างเงี้ยมันจะตึ้งอย่างนี้ไปเลย
ใช่อันนี้มันหายไปนะ
ครับ เอาตรงๆตั้งแต่นั่งมาผมว่า ใน CX-8 ทั้ง3คันคันนี้คันที่3เนี่ยผมว่าคันนี้ โดยส่วนตัวผมนะ นั่งแล้วโอเคสุดไม่รู้ทำไม แต่ก็หลายปัจจัยนะครับอาจจะด้วยเรื่องของ น้ำหนักที่ล้อหมายถึงที่ดุมเนอะลูกค้าใส่ยางมายังไงเบรกใหญ่ไหมเอาดูเดินนี้หน่อย
แต่ผมว่าน้ำหนักล้อสำคัญ
เนี่ยแน่นเลยนะ
เงียบเลย
ไม่ได้แบบ พูดง่ายไม่ได้เป็นรถซิ่งอ่ะ เนี่ยลงเนี่ย
มันแน่น
ผมเคยบอกบ่อยๆจะบอกอย่างนี้ได้ไหมครับว่าอารมณ์เหมือนรถยุโรปมากขึ้น
ประมาณนั้นครับ
<laughs>
ผมขับรถพี่ชาย X1 ก็ไม่ได้ หนึบเท่าอย่างนี้นะ คือหนึบเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้แบบมาก
ขนาดเป็น BM นะ
ใช่ X1 นะ
อยู่ตรงสุดทางก็เลี้ยวซ้ายครับเหมือนเดิม นี่ครับลองจริงลูกค้าขับจริงครับ
มันไม่ต้องระวังเลยพี่
ของเดิมก็ต้องเสียวๆหน่อยก่อนต้องคอยหยอดเพราะว่ารถมันโยนนะ
ใช่ครับ
ถามว่าตอนนี้ผมเป็นคนนั่งผมก็มีความรู้สึกก้นไม่ลอย ผมจะบอกเสมอช่วงล่างเนี่ยเซ็ตเนี่ยถ้าเซ็ตจบอ่ะก้นจะต้องไม่ลอยครับเวลานั่งอ่ะ
เออ อย่างเมื่อกี้ขึ้นเดินมาไม่ได้กดเบรกเลย
ก็ตึบขึ้นไปเลย
ใช่
นะฮะ ก้นไม่ลอยแล้วก็ พนักพิงศีรษะอย่างผมเอนตอนนี้ผมจะเอนเบาะนิดนึง นะครับเหมือนแบบสบายๆหน่อยมันก็จะต้องไม่เขก หลังท้ายทอยเราตึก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 อย่างเงี้ยโอเคเลย นิ่งเลยนะ
ใช่ครับนิ่ง
นิ่งเลยนะเนี่ยเอาผมนั่งอยู่เนี่ยผมกล้าพูดเลยนิ่งเลยตอนเนี้ย
ปล่อยมือขับสบาย
ศูนย์ก็ตั้งมาเนี่ยพี่ดึงใช้ได้ไว้ใจได้ครับ
ๆงั้นพวงมาลัยมันคมเนี่ย
ตั้งไม่ดีก็แก้ได้ครับ มาวันอื่นก็ได้วันนี้มืดแล้ว นี่ก็อยู่กันถนนเลียบมอเตอร์เวย์เหมือนเดิมนะฮะกำลังมุ่งหน้าไปทางประเวศนะครับ เนี่ยเห็นไหมเสียงลงรอยต่อตึบๆไปแบบแน่น
ถ้าเป็นโช้คเดิมมันจะตึ้งตั้งไปนะ
ๆครับ คันนี้เนี่ยปรับไว้ลูกค้า อยากได้เตี้ยนิดนึงแต่ไม่เอาเตี้ยมาก ก็เดี๋ยวรอเซ็ตตัวอีกนิดนึงนะความสูงก็น่าจะลดลงอีกสักหน่อยครับ อาจจะลงจากที่เราเห็นอีกประมาณสัก1 เซนไม่น่าเกินนี้ ถามว่าผมเคยถามกับทาง Kido นะที่ต่างประเทศว่า ทำไมไม่ทำความสูง standard เขาบอกว่าโดยส่วนมากอ่ะชุดสตรัทคนใส่ไปก็ต้องการเตี้ยกว่าเดิม บางอย่างทำได้ไหมทำได้แต่ว่าถ้าทำได้ในบางรุ่นเขาจะทำให้แต่บางรุ่นเนี่ยถ้าไปทำแบบนั้นมันจะเสียในเรื่องความเตี้ยพอเป็นคนเวลาคนอยากได้เตี้ยกลับไม่ได้ละ
อืม
แต่ในส่วนของตัวช็อคอัพแบบมันไม่ใช่ปัญหาแล้วเพราะว่าเขาจะทำขามาค่อนข้างยาวนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราตรงยาวสุดเลยครับแล้วกลับรถใต้สะพาน เดี๋ยวข้างหน้านะมันจะมีถนนที่บะๆหน่อย นะครับเราก็จะได้ลองอีก feel หนึ่งว่าเป็นยังไง เอาโดยส่วนตัวผมนะวันนี้ผมนั่งผมมั่นใจว่าที่บ้านผู้โดยสารไม่บ่นแล้วล่ะน่าจะนั่งเฉยๆ แต่น่าจะรู้ <laughs> ไม่ทำมันแน่นอน
อาจจะลืมก็ได้นะพี่เพราะมันนิ่ม
อ๋อเฉยๆไปเลย
เออคือแบบมันแบบ เอ๊ะ
แล้วก็อาจจะขึ้นรถง่ายขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัว
ประมาณนี้เดี๋ยวเขาถามมาเดี๋ยวผมก็บอกอ๋อผมเติมลมยางอ่อน
นะครับ ไปทำลมยางมาใส่ลมไนโตรเจน
ประมาณ
<laughs>
ว่าไปเรื่อย
เนี่ยมันฮึบไอ้ถนนตรงนี้มันไม่ได้เป็นถนนละเอียดนะหยาบหยาบ เอาจริงๆตอนนี้นั่งก็ไม่ได้เป็นเหมือนใส่โช้คแล้วรถซิ่งนะครับ มันก็เป็นเหมือนรถแน่นๆอ่ะ
ใช่ใช่
มันไม่ได้มี feeling แบบรถซิ่งมากนะ
นี่
เนี่ยถนนตรงเนี้ย
โอเคนะ
สตรัทเนี่ยไม่ชอบอย่างหนึ่ง <coughs> จุดที่เป็นเนินเป็นสัน พวกนั้นไม่ได้เพราะเขาหนึบ เพราะนั้นเขาจะไปตามสันเลย อย่างเช่น เข้าห้างเส้นที่เป็นไอ้พวกเนินชะลอบางอย่างเนี้ยพวกนั้นเนี่ยก็ขึ้นแบบพอดีพอดีก็จะไม่รู้สึกกระด้าง นะครับ แต่สตรัทจะไม่เหมาะกับสายประเภทลูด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 อันนี้เขาเรียกแบบ คือขับโหดอ่ะอันนั้นก็ไม่ไหวโช้คเดิมก็ยังแย่เลยแต่ว่าโช้คเดิมอาการจะออกน้อย ก็อย่างที่บอกนะครับแนะนำเดี๋ยวใช้งานไปชุดสตรัท ลองปรับเล่นดูถ้าเกิดว่า feeling มันเปลี่ยนไปจากตรงนี้นะครับ ลองเพิ่มความแข็งลองลดก็ได้ลด ทีละเบอร์ ทำทีละคู่ก็ได้นะครับทำซ้ายขวาให้เท่ากันก็พอ แต่นี่ผมนั่งเพลินมากตอนนี้ผมบอกเลย
แต่ผมว่ามันนิ่มดีนะพี่ มันไม่เหนื่อยอ่ะ
มันไม่เหนื่อยใช่ไหมครับ
มันไม่เหนื่อยขับทางไกลไม่เหนื่อย คือเวลาเราขับทางไกลถ้าแบบโช้คเดิมมันจะโยนโยนนิดนิด
คนขับต้องคอยระวัง
ใช่ มันจะเหนื่อยต้องระวังหน่อยพี่
ต้องใช้สมาธิกับถนนมากขึ้น เพื่อขับไม่ให้ผู้โดยสารบ่น
ประมาณนั้น
ใช่ผมเข้าใจอารมณ์เลย
มันเก่งอ่ะ
มันเก่ง
เวลาโช้คเดิมมันเก่งเกร็งเวลาขับเร็ว
เดี๋ยวเราชิดซ้ายวนใต้สะพานตามเข้าไปเลยครับนั่นแหละครับ เข้าโค้งเหมือนไม่ได้เข้าอ่ะเลี้ยวไปเลย
อืม
<laughs> ผมพูดเลย
แล้วทำไมมันถึง
รถมันไม่โค้งครับมันไม่เทมันนิ่ง
เออ แล้วผมก็แปลกใจทำไมมันถึงช่วยเรื่องนี้ด้วย
เพราะว่าความหนืดเวลามันคืนตัวครับรถมันก็จะไม่เหวี่ยงเหมือนเราไม่โยกหัวครับ เราค่อยๆคืน เอ็นจากเอ็นมาแล้วค่อยคืนตอนเอ็นก็เอ็นน้อยตอนคืนก็ค่อยๆคืนมันก็เลยนิ่งนี่อย่างเงี้ย ม้วนอย่างเงี้ยถ้าเป็นของเดิมท้ายจะมีอาการ เพราะฉะนั้นเวลายูเทิร์นแล้วกลับรถเติมคันเร่ง feeling จะต่างเลย
อืม
เวลาไปเที่ยวทางไกลเจอเขาเจอโค้งเยอะเราก็ ไม่ต้องกลัวเขาจะมึนอ่ะอันนี้ผมกล้าพูดเลยนะมันลดไปเยอะเยอะมากครับ ต้องบอกว่าลูกค้าเนี่ยก็ใช้รถมาเยอะครับแล้วก็ มาเจอ CX-8 เนี่ยแหละครับก็ถูกใจ เพราะว่า รูปทรงนะแล้วก็ภายในที่มันนั่งสบายอะไรเงี้ย แต่พอซื้อมาก็อยากแต่งนะฮะธรรมชาตินะครับ อัปเกรดนู่นนี่นั่นให้มันดีขึ้น เพลิน ลองดูครับเป็นทางเลือกนะครับสำหรับชุดสตรัทเดิมบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยมาจากไต้หวันอย่างนั้นอย่างนี้ผมกล้าพูดนะครับว่า ยุคนี้ไม่ต้องไปดูแล้วครับว่าที่ไหนต้องดูครับว่าเขาทำงานมาสเปคไหน คุณภาพไหนให้เรามากกว่า นะครับ ขนาดอย่างที่บอกอ้างอิงได้เลยโทรศัพท์ที่ว่าแพงๆก็ทำที่จีน นะครับเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่งานมากกว่างานไต้หวันแบบ เกรดที่คุณภาพต่ำมีไหมมีผมพูดเลยมี นะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้อยู่ที่ผลิตที่ไหนแต่อยู่ที่ว่าแบรนด์ไหนทำออกมาแบบไหนดีกว่าตั้งใจออกมาให้มันเป็นยังไง เนี่ยดูจากไฟหน้าก็ได้ครับไฟหน้าเนี่ยนิ่งคือขึ้นลงเป็นจังหวะแล้วหยุดดูได้เลย ถ้า รถที่ไม่มีอาการเต้นอ่ะไฟหน้าจะส่ายวาบวาบวาบเลย นะฮะ เนี่ยดูมุมไฟหน้าได้ อันนี้ลูกค้าจะให้ปรับไฟหน้าก็บอกได้นะครับถ้าเกิดไม่พอข้างขวา เดี๋ยวขึ้นให้
โอเคอยู่นะพี่
ครับ โดยรวมต่างไหมครับ
ต่างพอสมควร
ขับมา <laughs>
เห็นได้ชัดอยู่นะ
เดินทางไกลได้
โอ้ย สบายเลยพี่
<laughs> ไม่ล้า
มันไม่เหนื่อยอ่ะ
นะเปลี่ยนเลนอะไรก็คมแน่นอนผมบอกเลยว่าไอ้เรื่องคมกว่าเดิมเนี่ยยังไงก็คมครับเปลี่ยนสตรัทไปเนี่ย เดี๋ยวเราข้างหน้านี้แหละครับซ้ายมือตามข้างหน้าไป นี่ข้างหน้ามันจะเป็นโค้ง นี่ลูกค้าไม่ค่อยชินทางแถวนี้ถ้าลูกค้าได้ขับทางที่ขับประจำก็จะ รู้เลยว่ารถเนี่ยต่างไปขนาดไหน นะฮะ
ที่แถวนี้มันมีปั๊มไหม
มีครับตรงไปสุดทางเลี้ยวขวามีปั๊ม เอสโซครับเลี้ยวขวานิดเดียวก็เจอเลย อ๋อทันฮะน้ำมันเหลือเยอะอยู่
ไม่ผมกลับบ้านผมไกล
อ๋อเติมได้ครับเลี้ยวขวาไปจะมีเอสโซ1อัน แล้วก็ถัดไปเป็นปตท. แล้วก็ค่อยกลับรถมาครับแล้วก็มาวนกลับรถใต้สะพานเข้ามอเตอร์เวย์ ถ้าชอบเชลก็ต้องเลี้ยวซ้ายสุดทางเลี้ยวซ้ายข้ามสะพานข้ามแยกไปเลย แล้ววิ่งไปสักกิโล2 โลจะมีเชลอยู่ซ้ายมือ
เลี้ยวขวาเจออะไรครับพี่
อันนี้ถึงละ อันนี้ถึงแล้วครับเลี้ยวขวาจะเจอเอสโซครับ เอสโซปตท. ถ้าเลี้ยวซ้ายไปเรื่อยๆจะเจอเชล เรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวผมไปถ่ายดูข้างล่างอีกทีนะว่าเป็นก็มาขออนุญาตส่งงานดูความสูงกันอีกครั้งนะครับในตอนกลางคืนนะ นี่ แบบนี้ น้องๆกำลังเอาโช้คขึ้นรถลูกค้าอยู่นะครับ นะ ดู3 นิ้วสอด หลวมๆกำลังดี ดูระยะไกลออกมานะครับก็ ใครสนใจ Kido Racing นะก็เป็นอีกทางเลือกแล้วกันเนอะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในตอนต่อไปขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีนะครับขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับบ๊ายบาย <laughs>